นะครับ CLICKบูสต์ผิวเป็นแคมเปญใหม่ของ Restylane Skin Booster เลยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะฮะก็เหมือนอยากจะให้คุณแจ็คกี้ทักทายแล้วก็แนะนำตัวให้ทุกท่านได้ทราบจริงๆต้องแนะนำตัวไหมอ่ะคุณแจ็คกี้
ค่ะ ค่ะ ต้องแนะนำค่ะ เดี๋ยวคน
ดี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 
ไม่รู้ค่ะ
ได้เลยครับเชิญครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะแจ็คกี้ชาคลีนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวกับ Restylane Skin Booster ด้วยนะคะ
เย้น่ารักแล้วก็ผิวดีมากๆอ่ะถ้าพูดถึงคำว่าผิวดีในมุมมองของคุณแจ็คกี้เองเนี่ยนะครับนิยามว่ายังไงบ้างสำหรับผู้หญิงผิวดี
ตอนนี้เนาะผิวที่ดีก็ต้องเป็นผิวที่มีความ
อืม
glow ความใสความดูเป็นแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความเอ๊ะว่าอุ๊ยอันนี้แต่งหน้าหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะต้องมีความแบบ
จริง อืม
ความเป็นตัวเองอยู่แต่ว่า
อืม
สดใส
อืมก็คือลุคแบบ clean girl แล้วก็มีความธรรมชาติด้วย
ใช่ ใช่
อืมคือแต่งยังไงให้ทุกคนมองว่าไม่ได้แต่ง
ใช่
อันนี้แหละผมว่าสำคัญเนอะ
ใช่ซึ่งอยู่ที่พื้นฐานของผิวที่ดีด้วย
จริง
เมคอัพบางทีก็
โอ้ใช่ครับ
ไม่ไม่มีประสิทธิภาพขนาดที่จะทำได้ขนาด
อืมอืม จริงจริง
ใช่
แล้วก็แน่นอนเนี่ยทุกคนเห็นคุณแจ็คกี้โหงานเยอะตลอดเวลาเลยนะครับแน่นอนพองานเยอะเนี่ยครับการพักผ่อนก็จะแบบอาจจะน้อยลง
ค่ะ อืม
หรือว่าอาจจะแบบเจอกับแสงไฟเจอกับแสงแดดเจอกับมลพิษมลภาวะใช่ไหมครับช่วงไหนที่คุณแจ็คกี้รู้สึกว่าตัวเองตอนนี้ผิวต้องต้องแบบได้รับการดูแลแล้วแล้วก็มี beauty tip ยังไงมาแนะนำทุกท่านบ้างครับ
โอ้ยก็ต้องเป็นช่วงธันวาที่ผ่านมาค่ะเพราะว่าภาพยนตร์เข้าใช่แล้วก็ต้องไปโปรโมทหนักมากหนักจริงๆค่ะ
โอ้ จริงครับ
ไม่ไม่แทบจะไม่มีเวลานอนเลยแล้วก็ผิวก็คือเหนื่อยผิวบอกเหนื่อยเผื่อเหมือนผิวพยายามตะโกนบอกเราตลอดเวลาว่าเหนื่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็เป็นช่วงที่ได้ทดลองด้วยค่ะกับการใช้
ครับ อืม Restylane
ผลิตภัณฑ์ค่ะ
อืมก็คือช่วงนั้นเนี่ยตื่นเช้ามาเริ่มรู้สึกหมองคล้ำดูไม่สดใสแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับผม
รูขุมขนต้องการความช่วยเหลือค่ะ
อืมอ่าก็เลยได้ทดลองใช้ไปดู
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมครับผมอ่ะคราวนี้ก็ต้องมาถามคุณแจ็คกี้ต่อมันมีอยู่สอง keyword ก็คืออยากจะผิวดูดีทันทีเลย
อืม อือหือ
ครับเอาฉีดปุ๊บดูดีทันทีหรือว่าจะดูดีในระยะยาวครับ
อุ๊ยแน่นอนว่าต้องระยะยาวอยู่แล้วถ้าเกิดว่าแบบเราเลือกได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเราก็อยากจะไม่มีใครอยากจะหย่อนคล้อยหรือว่าชรา
ครับ อืมอืมอืม
นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็อยากจะสวยแบบนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแบบนี้ตลอดไป
โอ้โห
ค่ะ เราจะสู้ค่ะ
อันนี้ผมเชื่อเลยนะเพราะว่าแจ็คกี้เนี่ยสวยขึ้นสวยขึ้นตลอดเวลาเลยนะครับผมคือแดดร้อนนี่ต้องยกให้เมืองไทยแต่ถ้าน่ารักกับใครต้องยกให้คุณแจ็คกี้บอกเลย
ขอบคุณมาก อย่าทำอย่างนี้อุ้ยพี่วุ้นสวัสดีค่ะ
โอ้โหทำไมทำไมได้ได้ครับทักทายกันก่อน
อย่าทำอย่างนี้
ทักทายพี่วุ้นเส้นก่อนได้เลยครับโอเคทักทายคุณกัปตันด้วยครับ
สวัสดีค่ะคุณกำลัง
<laughs> เดี๋ยวมีคุณปันปันด้วยเออ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
อ่ะโอเคนะครับแน่นอนก็ได้ทราบกันไปแล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่คุณแจ็คกี้บอกเลยว่าตอนนี้เทรนด์ในเรื่องของ Clean Girl Natural Glow เนี่ยมันมาแรงมากๆเลยใช่ไหมฮะคราวนี้เนี่ยก็อยากจะให้คุณแจ็คกี้คิดนิดนึงครับว่าในมุมมองของผู้หญิงเนี่ยนะฮะในยุคนี้เนี่ยเขาต้องการอะไรจากงานผิวมากที่สุด
ค่ะ ค่ะ อืม ถ้าเมื่อก่อนอ่ะพูดถึงเรื่องการแต่งหน้าละกันถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะมี
อืม
feel ว่าเราอยากจะแต่งแล้วเปลี่ยนไปอีกคนนึง
อ๋อ
เราอยากจะแบบว่าเอา ref มาปุ๊บอยากได้แบบนี้อยากให้เหมือนคนนี้เลยแต่อย่างตอนเนี้ยทุกคนจะเริ่มแบบพูดเรื่องความสวยในรูปแบบของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นทุกคนก็จะแบบรู้สึกว่าอยากได้ความสวยที่มันไม่ต้องไปเหมือนใครเป็นตัวเองนี่แหละแต่อยากได้ในเวอร์ชั่นที่มันแบบสดใสที่สุดดูดีที่สุดแต่ยังคงความเป็นเราไว้อยู่อันนี้น่าจะแบบเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์สำหรับคนผู้หญิงสมัยนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ อืมอืมอืม ครับผม อืม ครับผมแล้วก็หลังจากที่คุณแจ็คกี้ได้มารู้จักกับ Restylane SKINBOOSTERS
อืม
เป็นยังไงบ้าง
เลิศค่ะ
อืม
ก็คือตอบโจทย์ชีวิตช่วงธันวาคมของดิฉันมากๆก็คือบอกตรงๆนะคะเวลาชีวิตเริ่มเหนื่อยหน่ายเนาะ
อืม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  อืม
ครีมมันอาจจะช่วยในส่วนของผิว
ภายนอกเออ
ผิวข้างนอก
เออ
บางทีเราต้องการการซึมเข้าไปภายในนะคะไม่ได้ตอบแค่โจทย์หน้าตอบโจทย์ใจด้วย
อืม อืม
เวลาที่เราแบบได้ยินเสียงอ่ะอันนี้เสียงเพราะมากเสียงคลิกคลิกแล้วแบบมันจะรู้สึกว่าเหมือนหยาดน้ำเพชรอะค่ะมันได้เข้ามาชโลมจิตใจของเราตรงนี้ละ
เออ
คลิกคลิกแล้วก็เรารู้สึกรักตัวเองละเพราะว่า
อืมอืม
น้ำทิพย์มันเข้าสู่ร่างกายเราจริงๆซึมซาบเข้าสู่ภายในอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม ใช่แล้วหลายคนกังวลเจ็บไหมคุณแจ็คกี้
ไม่เจ็บเพราะว่าเขามียาชาผสมอยู่แล้วอ่า
อ่าลิโดเคนลิโดเคนอยู่นะครับไม่เจ็บก็คือตัวคนไข้ก็สบายใจด้วย
อ่า ใช่ค่ะและเสียงเพราะค่ะเสียงเพราะ
ไม่ต้องกังวล เออให้ความผ่อนคลายด้วยแล้วพอมันมีเทคโนโลยี
ค่ะ
Smart Click เข้ามา
ค่ะ
เราเองก็มั่นใจด้วยคุณหมอเองก็ทำงานง่ายขึ้นด้วย
ค่ะ
เอออันนี้ดีมากๆเลยนะครับผมใครที่สนใจนะครับวันนี้เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะฮะก็อยากจะย้ำเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคุณแจ็คกี้เองก็เดี๋ยวจะมีแผนไปไปไปเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็แน่นอนครับก็ต้องติดตามแต่ว่าวันนี้เห็นบอกว่าเหมือนกับมีเซอร์ไพรส์
ค่ะมีเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อะไรฮะ
ใช่ค่ะมีเซอร์ไพรส์นะคะ
นะฮะ
ใช่
เห็นบอกว่าเป็นแบบ
จะเป็นการขอแต่งงาน
ขอใครแต่งงาน
พูดไปเรื่อยค่ะพูดไปเรื่อยพูดมั่วซั่วเป็นโชว์พิเศษ
แหม่ อื
ใช่แต่ว่าอาอาจจะต้องมีการเตรียมตัวเล็กน้อย
ม เออใช่เพราะว่าแบบโอ้โหเห็นซุ่มซ้อมมาเป็นอย่างดีรับรองว่าทุกคนวันนี้ใช้คำว่าว้าวได้สิ้นเปลืองแน่ๆ
ค่ะ เออขอบคุณ
เออว้าวว้าวโอ้โหตลอดเวลา
ได้ต่อให้ไม่ว้าวก็ต้อง
ได้เลย ว้าวเอออ่ะเดี๋ยวตอนนี้ให้คุณแจ็คกี้ไปเตรียมตัวกันครับเสียงปรบมือให้กับคุณแจ็คกี้ด้วยนะฮะ
ว้าว